ต้มน้องงัวพี่น้องครับ ต้มน้องงัวแซ่บๆ พี่น้องมื้อนี้ นี่ของแท้ครับ น้องงัวของแท้แล้วครับ ในช่วงเวลาในการต้มนะครับ ไปเฮ็ดแจ่วขมๆ แจ่วเพี้ยนะครับ เพี้ยที่อ๋อไว้นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ เขมร กัมพูชา ทั่วโลกที่กำลังรับชมอยู่นะครับ น้องงัวครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับ เนี่ย เห็นบ่ ต้มใหม่ๆ ครับพี่น้อง บ่แม่นต้มหรอกพี่น้อง นี่เขาเอิ้นนึ่งครับ นึ่งน้องงัวครับ นึ่งจิ้มแจ่วเพี้ยครับพี่น้อง นี่แจ่วเพี้ยเด้อ มันจะฮ้อนเนี่ยพี่น้องครับ อายทวนๆ เลยครับ เอามาใหม่ๆ ครับ มาพี่น้องกินนำกันครับ แซ่บๆ ครับ รกวัว ภาษาไทย ลองเบิ่งครับพี่น้อง แซ่บบ่ บ่แซ่บกว่าคนโซ่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่บักไข่สามัน ขอโทษเด้อพี่น้อง ผู้บ่กินงัวบ่กินหยัง ผู้ขี้เดียดน้องงัวก็มีเด้อพี่น้อง <coughs> แซ่บๆ ครับพี่น้องนี่ ไข่สามัน จิ้มแจ่วเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฮากกล้วยมันเด้อพี่น้องเด้อ ฮากกล้วย อยากฮ้อนๆ เนี่ยพี่น้องครับ นึ่งเลยพี่น้องเด้อ แถมตัวปวดเลย ใส่ข้าวเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง ข้าวกันฮ้อนคือกัน แจ่วแซ่บๆ ไข่สามพี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแจ่วเพี้ย เอามาล้างดีๆ พี่น้อง ทุบหัวสิงไค ข่า ใบบักกูด ฮ้องหม้อ นึ่งครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวกับฮ้อนๆ ไข่สาม คุยแจ่วข้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันแซ่บ คือบักไข่สามันพี่น้อง นี่ ตัวนี้ล่ะพี่น้อง นี่แซ่บ นี่ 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 ไข่สามันพี่น้อง คุยแจ่วโลด นอกนั้นก็อ่อมใส่ใบเลือดนะพี่น้อง ใบผักชี แต่ว่าสุดยอดของน่องงัวพี่น้อง นี่บักไข่สามันเนี่ยสุดยอดครับพี่น้อง สามบักไข่สา ม่วนเข้าใส่กันพี่น้อง เต็มปากเต็มคำจูรู น่องใหญ่ส่ำนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน นี่บักไข่สามันพี่น้อง ว้าย ของแซ่บนะพี่น้องเอ้ย มีแต่บักไข่สาล้วนๆ พี่น้องเอ้ย น่องงัวที่มันออกเด้อพี่น้องเด้อ คันน่องงัวเฮาไปซื้อนำตลาดบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ไข่สาม พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน แฮงฮ้อนแฮงแซ่บพี่น้องครับ แซ่บพี่น้องครับ นี่บ่เบิดดอกพี่น้อง หลาย น้องงัวตัวนี้ใหญ่เติบแล้วครับพี่น้อง ต้มเข้าหดเข้าซ้ำนี่พี่น้อง เวลาก็หลายเลยพี่น้อง แซ่บๆ นี่จะของแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวนั้นก็อ่อมผักชี ผักเลือดครับ แซ่บๆ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ